คลิปนี้จะเป็นคลิปลงภูพี่น้อง หลังจากที่คำล่าเลาะเห็ดได้แล้วแล้วคำล่าก็สิพาพี่น้อง ลงภูกลับบ้านหรือว่าลงเข้าอะไรนะพี่น้องเนาะ อ้าพี่น้องเอ้ยมาเลาะเห็ดมื้อนี้ก็ได้หลายอย่างพี่น้องได้ออกกำลังกายเด้ ได้เห็นอ่า ธรรมศาสตร์ว่าปีนี้เป็นอะไรเพราะว่าปีหนึ่งคำล่าก็จะมาประมาณสองสามเทื่อนี่แหละขึ้นมา ขึ้นมาก็จะช่วงมาขึ้นขึ้นมาช่วงเห็ดออกสิแหละมาเลาะเห็ดมาห้าเห็ดเลยพี่น้อง ไปลงไปนำกันสั้นสั้นเลยพี่น้องสั้นก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปกัน ลงเขา ภายหลังที่ห้าเห็ดสำเร็จก็ต้องได้ลง เนาะพี่น้อง ลงไป ขึ้นมาฮอตจุดได้จุดหนึ่งแล้วก็ลงเนาะพี่น้อง จะขึ้นเมื่อไรเรื่อยกับบุไดได้ป้าโทบัดอีลงในค่าสั้นไว้แล้วพี่น้องเลย ลงไปก็ห้าไปนำตากับ เสือกซ้ายเสือกขั้วไปนำเลยเนาะ เห็นเปลือกห้อยกับว่าแต่มันเห็ด อ้าพี่น้องเอ้ยงามเท่นะโอ้ย โทษทีโทษทีไปที่ได้มาละ แมงม้อยนะบักไว้แมงม้อยนะ คันถ้าไฟบลามป่าเห็ดเพาะบ่ออกสิว่าแหละ บ่ไล่เนาะ อู้แมงบงกระดึบกระดึบมานี่พี่น้อง แมงบงก็ไล่ไล่เด้อ กำลังมานี่เห็นฮอตเป็นสิบเป็นสาวโตแล้ว ยักจวบเห็ดปวกเห็ดโคนเด้เนาะแลเนาะ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่น่ะ คือสิคัก เขาเลยไปทางนั้นเอาบ่ ทางอาณาป้าเบื้องนั้นนะมันก็จะบ่สั้นหลายนะ คันถ้าเขาลงไปบอนเก่านี่ว่ากันสั้นได้แหละ หนังไหม้เพิ่นแล้วว่าเอาบ่วงมานำพี่น้องเอาบ่วงสดแกงนี่เด้อ เห็นเห็ดแล้วก็คูดไปนำมาสั่น แล้วก็จะเห็นสมพ่อว่าคูดไปเป็นหน้าเป็นหน้าเนาะ แล้วเป็นเพิ่นเอาบ่วง เห็นยัง เก็บมาแม่เป็ดบ่เป็นก็ค่อยเอานั่นสว่าง โอ้ยบุกป่าไปนี่เลยพี่น้อง ถ้าบ่แม่นน้ำก็บ่เป็นหยังหรอกคันแม่นน้ำนี่ก็โอ้ ข้อจะซื้อแม่นน้ำเล็บแมวเด้ น้ำเล็บแมวน้ำก้นท่านี่ได้ได้เกาะแล้วป้าเอาเนื้อเข้าไปด้วยพุ่นแหละพี่น้อง น้ำแข็งน้ำขมเนี่ย เบิ่งเห็ดยังเออ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลาะป่าได้พี่น้อง โอ้พี่น้อง ป่าไม้ เห็ดโคกโอ้ แม่น่ะอันข้าวๆนี่ป่ะ น่าจะเป็นเห็ดอนนาเห็ดนางงอกนางงัวนี่บอก เออเห็ดแป้งเห็ดไข่เห็ดอนนา เห็ดข่ายังสินะ เพื่อนกับลาก็เก่งเก่งเลย ปลาโท จองต้นไม้วะสนะ ใช่เห็ดอะไร เก็บมาให้มาลุ่มพี่โบเป็นนั้นแล้วก็ค่อยเอาออก ป้าพี่น้องเอ้ย ป่าไม้ งามงาม ล้านคำลาก็อยู่พูน พูนป่าไม้เนี่ย อุดมสมบูรณ์ นั่นบ่ ลงไป ลงไปนำกัน ขึ้นมาสุดๆแล้วก็ลงเนาะพี่น้องเอ้ย เห็ดอันนั้นเห็ดน้ำผึ้งแต่ว่ามันบ่ทันใหญ่ มันแห้ว นั่นเลยเนาะ เห็ดน้ำผึ้ง บ่เป็นกิน
มันเห็นบ่
ดอก
ไม่ซอบางเห็ดนั่นน่ะมันออกแค่นี้มันแบบ เห็ดนางงัวนี่น่ะ
เห็ดหน้างัวภาษามันเนี่ย
ที่คือดินอยู่มันเห็น พอเมื่อกี้นะ
จับอ่ากล้องนี่ก็ต้องได้เปลี่ยนเบื้องกันนะเพราะว่า ถ้าจับนานๆก็ยุงก็จะต้อม ยุงก็จะมากัดมือ พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง งามป่าไม้คลิปนี้จะบ่มีหยังหลายนอกจากว่า อ่าเอาป่าไม้มาฝากมาตอนพี่น้อง เก็บเอาบรรยากาศธรรมศาสตร์ป่าไม้ สดชื่น หาใจทั่วปอดทั่วท้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มน้ำ มี ถึงว่าบ่มี อ่า สาระที่แนะนำแต่ก็มีคุณค่า ทางด้านจิตใจเนาะ คลิปนี้ ก็จะบ่งบอกถึงว่าธรรมศาสตร์ภูผาป่าไม้ ที่อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเครื่องป่าของนา ไหลบ่เลยไปทางเบื้องนั้นว่าไหล บ่พี่น้องโอ้ยงามคักงามแน่ คำลาสิทายาวๆแบบนี้ไป เป็นคลิปพรีเมียร์ให้พี่น้องได้เบิ่งตอนเช้าเนาะ นอนอยู่ ห้องแอร์อยู่คอนโด อยู่คฤหาสน์หลังใหญ่ๆงามๆอยู่ป่าปูนนั่นน่ะเนาะ แล้วก็มาเบิ่งคลิปคำล่าธรรมศาสตร์ ภูเขาสายลม ต้นไม้ แล้วพี่ๆเพื่อนๆก็จะได้จินตนาการไปว่าโอ้ยธรรมศาสตร์ มันคือว่ามีคุณค่าเห็นให้จิตใจชุ่มชื่น อากาศบริสุทธิ์เส้นใดเนาะ บ้านคำล่าโนแอร์เลยนะบ้านคำล่านะบ้านคำล่าบ่มีแอร์ พัดลมบ่แท้บ่ว่าก็บ่ค่อยได้ใช้ ก็ย้อนแบบนี้แหละเนาะมันมีแต่ สายลมเนี่ยฮ้อนฮ้อนมานิดนึงฝนก็ตกละสิ ก็บ่ท่าใช้แอร์ แต่ผู้เพิ่นมีเงินเพิ่นก็ ใช้หั้นแหละเนาะ ดูดิ เพิ่นอยากนอนสบายเพิ่นก็ใช้แอร์แต่คำล่าบ่ได้ใช้เพราะว่า บ้านคำล่าบ่ฮ้อนห้องคำล่าก็เย็นเย็นเพราะว่า เงินคำล่าก็จะติดกับทุ่งนาเด้พี่น้อง ว้าว เป็นยัง น้ำเกาะวะ น้ำกอดวะ มันแรงเฮ็ดพันบ่ พันเรากินข้าวซุ่มกันแบบนี้ อืมสิได้ใบติ้วแท้ว่าพี่น้องเอ้ย ใบติ้วก็กำลังงามงาม มันต้องไหวเนาะมาไหลเนาะ คลัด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 ลง ตามันเห็นมันก็ดีเฮ็ด เพิ่นมานำอ่ะนะมันปีกายมันเห็นเห็ดนุ่มแล้วมันเอาหมดมันจงเห็ดเฒ่าไว้ให้เพิ่น <laughs> อะไรมาเอาแม่อันนี้ <laughs> เห็ดนุ่มแล้วมันเอา เห็ดเฒ่าแล้วมันไว้ให้คำล่าล่ามเศร้าคำล่านะ แบบว่ามาผู้เดียวกันอ่านมองเนี่ยเนาะก็เลยว่าเอาคำล่ามานำได้พี่เนาะคำล่าก็จะเก็บขี้ซีอันนี้จะเป็นขี้ซีขี้ย่างไม้นี่แหละคำซีวาไปเนาะ ขี้ย่างไม้เอาไปดังไฟเนี่ย ต่างไม่แป๊ก โอ้งามคักงามแน่ เห็นยัง หุ่นคำล่าลงมาก่อนหุ่น เออ นั่นบ่พี่น้องคำล่าลงมาแต่เทิงพุ่นแหละ เห็นหน้างัวกำลังออกมาเนี่ย ตีตาเบิ่ง ตีตาเบิ่งเห็ดหน้างัวว่าซั่น ตีก็ตีแล้วกับล่าน่ะบ่เห็นล่ะพี่น้องกับล่าเบิ่งกอง อืมพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นคลิปลงภูเด้อพี่น้อง คำล่าก็จะเฮ็ดเป็น อี พี ไว้เนาะ อี พี หนึ่งเป็นห้าเห็ด อี พี สองลงภู เด้ เบิ่งได้ไรอ่ะ โอ้เต็มคุ นี่อันนี้กำลังออกเบิ่งนั่นนั่นนั่น นี่ตามตั้งดีเถอะโอ้และ ตาเสือกดีวะคักๆ มึงดู เบิ่งกะ เห็นบ่บ่เห็นดอกคำล่านะ เก็บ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 เห็นแล้วเก็บ อือ <laughs> หัวไปต่ำจากต้นไม้พี่น้อง เงอะจอกแต่เห็ดห้าแต่เห็ดนะหัวไปวัดแต่ต้นไม้ดังกึกมันเป็นอะไร เจ็บบ่ มึงเนี่ยพี่น้องต้นกอตัวนี้ใหญ่แท้ใหญ่ว่ะ ก็เอียงไปตามอ่า เอียงไปตามเนินเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ป้าคันเข้าเจ้าเอามาเอาไปเฮ็ดเฮือนนี่ ได้เป็นลังพุ่นเลยพี่น้องป้า เอาไม่กอเขาเจ้าก็เอาเฮ็ดเฮือนนั่นแหละ นี่ต้นบักใหญ่ ไปเลาะ ในคลิปขึ้นภูแล้วคลิปลงภูอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลงภูนี่บ่เห็นเห็ด เพราะว่าข้านี่มันจึงอยู่กับอันนะ ข้านี่จึงอยู่บอนสิไปเดเนาะเพราะว่าข้าลงเด้ ตอนขึ้นนี่ยังแค่ไหนตายังว่าพอได้เบิ่งเห็นเห็ดเด้ ตอนลงนี่บ่เห็นเลยพี่น้องเพราะว่า ที่ยานสิ ปีนลังกาลงภูเด้นะก็เลยว่าโอ้ย บ่สนใจนำเห็ดเบิ่งแต่ข้าตัวเองนี่แหละ ถ้าเห็นก็เอาเนาะ พุ่นพี่น้อง อย่างว่าไกลๆเลย สิไปทางเกยได้ไรทางเบื้องนั้นหรือลงทางนี้ พี่น้องต้นไม้ นั่นบ่ โอ้ย พุ่น พุ่นนั่นบ่ ต้นไม้ใหญ่ ไป ลงมาทางนี้ โอ้ยหอนเด้ เสียงเจริญ จักจัน ก็จะอ่อนซ่อน เบิกบานสดใส งามวิไลโอป่าไม้เมืองลาว สู่ซ้อแตกหน่อออกเจ้า เห็นบอกพี่น้อง งามคักงามแน่ งามเทงามว่า คันท้าว่ามาแสดงนั่งอยู่ป่าแบบนี้แห้งคักเลยพี่น้องเนาะ มาแสดงนั่งแบบนั่งพื้นนะ นั่งพัดเจ้าข้านะ พระเจ้าก็จะเป็นเมืองเป็นเมืองเลยเด้ คำลาก็มากมากเลยตอนคำลาตอนน่ะคำลายังน้อย เบิ่งนั่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันบอลเอาขึ้นมาเมื่อกี้บอลนี่นะ นั่นบอลแหละ แม่แล้ว ที่ลืมจังได้ มันจือว่าบอลสั่นๆนี่นะ พี่น้องเอ้ย ฟืน มันอยู่ไกลๆเนาะมันผู้มาเอาเพราะว่าอยู่ลุ่มมันก็มีล่าอยู่ละ อ้าถูก ถ้าใส่เกิบธรรมดานี่จะบ่ได้ได้พี่น้องต้องได้ใส่เกิบนั่ง ถึงจะเอาอยู่ว้าฟืนนี้ไปดัง ฟืนนี้เอาไปดังนี่ไฟบักลุกเลยนะพี่น้องเห็นบ่ ไปดังไฟนึ่งเข้า ความที่ลุกอีก สเมื่อยก่อนเอาแห้งไว้บัดลงก่อนเพราะว่า อันนั้นสั้นเติบก็ไปนี่น่ะ โอ้ย อ้าโถพี่น้อง ลาลงมาไกลเติบ คน จากนาทีนี่เกือบฮอดสาวนาทีแล้วจะลงมาเนี่ย คำลาจะบกขัดบตัดบตอเลยเด้ ถ่ายแบบเพียวๆมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เออ บัดนี้แหละบัดที่กิ่งลงภูนี่นะพี่น้อง เด้แม่เฒ่านั่นก็เป็นนางจอกปอกอยู่แล้ว เมื่อยโอ้ คำว่าก็เมื่อยคือกัน นั่งนี่ก่อน เอ้ยพี่น้องเอ้ย นั่งฟังเสียง จักจันแมงอี
เป็นโตคนงานนี่แหละ
มาเอามามาโชว์ผลงาน ตัวเองนี่ได้เปิดติวไล่กันหมู่
ใช่คนงาน
อืม ป้าถูกพี่น้อง วันนี้สิลง ลงไปลุ่มๆผู้ใด
โลตายเห็ดเพาะ
ไปลง ไปโลไปอ่ะ
เด้อเลยเลยเห็นเลย ตัวเด้อ
เด้ค่ะ
อันนี้เป็นเห็ดเพาะอย่างอันนี้นั่งอ่ะ
เพาะนั่งเพาะนั่งอันนี้
นั่ง
เออ
แล้วน่าแสบ
อันนี้นี่แบบเนาะ ก็เห็ดอันนี้นี่เราแบบเสีย
แล้วพอเราเห็ดเพาะฝ้ายเป็นอะไรเห็ดเพาะฝ้าย
มันใหญ่ ไม่น่าแหละ
เห็ดเพาะฝ้าย
เออ มันใหญ่ๆให้มันอ่ะ
เพราะแม่อันนี้ไหนเห็ดเพาะฝ้าย
น่ะโอ้โหละสนะ
นี่เหรอ
เบิ่งเอามาคู่อ่ะโอ้ยยุงเห็นบ่คันพักพอแล้วก็มียุงสิล่ะพี่น้อง
ในในหนึ่ง
สะอ่อนแต่เห็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่มากๆเลยนะจะบอกให้
อันนี้ของเธอเขาไปได้เฮ็ดคนเนาะ
เห็ดคนจีจ้ะไม่รู้อ่ะ
ไปทำทางนี่โอ้
เออ
ระวังซุ่มลุ่มมันออกให้เราของเธอมันต้องออกลุ่ม
ว้าว
ถ้าทำไมอีจะมาห้องเหรอสั่น
อืม
เอาไปปีงได้จังหน่อยทำเจียวเนี่ยมานี่หมดเนาะอ่าแข่งกับส้มเนาะ
ปีกายเนาะแหละเนาะโตเอามาเนาะมันพุทธก็มามาค่ายโตน่ะซ้ำนี้แหละเราไม่เลื่อนมาเราเห็ดออมป้าความแซ่บโอ้ย
อืม ยุ่งหน้าเจ้านี่แม่ตกไปคนนึง
เก็บเลยก็หน่วยเดียวนี่ละว่าตกบ่แม่นโอ้ยหัวจุดตรงนี้เด้เนาะกินหมดดูนำน่ะมันจีทึกเห็ดแล้วมันจีอะไร
ไปรวมบ้านยาก
โอ้ยแค่นี้เนาะนั่งควัดอยู่นี่สะ
ว้าย
โอ้เราไปไม่เท่านี้ได้ไล่ได้
อันนี้บ่แม่นเฮ็ดคนไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดหยัง
ก็แม่นละวะ
บ่แม่นเฮ็ดเพาะ
ก็เฮ็ดหน้างัวหั่นน่ะไปลงไปวะนี่พี่น้องเอ้ยไปลงกันโอ้ย
อันพวมปีก้ายอะปีนั้นเขาจะมาเอาป้าเอาสอนเพิ่นก็ได้เป็นซาเป็นซาเฮ็ดอันนางง่วน
เออ
มันบ่ทันออกเทื่อดอกทันออกเทื่อโอปึ้มบ่เทื่อสิบห้าอีหมานี่แหละเขาว่าน่ะว่าใส่ได้ขึ้นบ่ไก่ก็เฮ็ดนี่มันออกนี่ลุ่มๆนี่วันเขาเอาเมื่อกี้นี่ก็
บ่เอาเห็ดน้อยๆติ
อืมเก็บเอาเก็บเอากันแล้ว
ห้องน้ำพี่น้อง
เอาเมื่อกี้เขาก็ขึ้นเนี่ย
ก็ขึ้นนี่ละวะ
ตลอ
พี่น้องเอ้ยลงภูเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นแข่งน้ำแล้ว
ถ้าเป็นตัวลินตัวเม่นว่าซั่นปอมห้างลงว่าซั่นกิ้งก้นมุมคุมลุมลงลองกิ้งเบิ่งว่าอันนี้ที่ทุกข้างคันบ่ไปเป็นซีกเป็นซีกอะโอ้ยไป
ตาอันนี้อันอามาสำหรับเห็ดคนเห็ดโคกให้มันจึงบ่เละ
อืม
มันจะท่องเราเห็ดคนเละเห็ดโคกเละ
ก็คิดว่าสิได้เฮ็ดโคกเฮ็ดคนนั่นแหละมา พุ่นพี่น้องมาพักลมที่กับป่าไม้ อึ๊บ
เออเป็นซาให้แล้ว เป็นต้นมาตื่นหาหนึ่งสองห้า มันกำลังเพาะเสื้ออยู่หน่อยพุ่น
อืม
มันเอาขึ้นมา
เอ๊ะ โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ย โอเค เห็นบ่พี่น้องมาฮอดพักลุ่มแล้วบัดนี้
หอดป่าแล้ว
พักบอนอ่ะนะเก็บเห็ดน้อยแล้วนี่ ถ้าจะกินเห็ดเพาะนี่ต้องขึ้นโคกพี่น้อง ถ้าอ่า เห็ดน้อยก็จะอยู่เขตลุ่ม ตอนนี้เราก็จะมาสู่ป่า ภูลุ่ม ด้านลุ่มโอ้โอ้ เออเออ น้ำก็บ่เฮาว่า ยุงก็บ่เฮาว่าคัก ครบทุกรสชาติ ปลาข้าสั่นเลย ข้าสั่นยอกยอกยอกเลย ต้นเปื่อยอันนี้
เขาลงให้เขาว่าเขาตื่นข้าง
อืม ห้อมอ่ะ
เพราะว่าต้องออกเลย
นี่บ่เคยไปทางนี้เลย เคยไปทางนี้ดู ไป ไปโลเห็ดคนมานี่พี่น้อง ถ้าฝ้ายก็มาแต่ทางเหนือพุ่นเนาะ โอเค ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชม คลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก คำร่า Chanel พาพี่น้องลงภูเนาะ ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คำร่าเด้อพี่น้องเอ้ย บายบาย
มันไม่เห็นเลยไม่มีแบบเรา